ขอมาย้ำตารางการแข่งขันของทัพชายไทยของเรานะ ในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียที่จะเกิดขึ้นอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้นะคะ โดยชายไทยเนี่ยจะเจอกับคู่แข่งที่งานหินมากๆ ทีมชาติของญี่ปุ่นเลยนะ ทุกคนแฟนๆวอลเลย์บอลโดยเฉพาะสาวๆเนี่ยรู้จักกันเป็นอย่างดีนะ ไทยจะเจอกับญี่ปุ่นค่ะ เวลาเปลี่ยนไปนิดนึงนะ จากเดิม 16 นาฬิกานะคะ เป็น 16 นาฬิกา 45 นาที หรือประมาณ 5 โมงเย็นนั่นแหละค่ะ ทุกคนคิดดูไทยเจองานหินแค่ไหน ญี่ปุ่นณเวลานี้อันดับ 5 ของโลกนะสำหรับทีมชาย โอ้โห แต่ไม่เป็นไร พูดได้เลยว่านัดวันนี้ชิงแชมป์เอเชียของชายไทยกับญี่ปุ่นเนี่ย แฟนๆวอลเลย์บอลจะดูการถ่ายทอดสดกันเยอะมากๆ เพราะว่าอะไร เพราะว่า ให้กำลังใจชายไทยค่ะ รวมไปถึงให้กำลังใจญี่ปุ่นด้วย แข่งที่ประเทศอิหร่านนะคะ ทุกคนในวันนี้ไทยจะเจอกับญี่ปุ่นแข่งที่ประเทศอิหร่าน และก็เอา 2 อันดับแรกนะคะ เข้าไปสู่รอบต่อไป 16:45 น.นะคะ หรือว่าราวๆ 5 โมงเย็นถ่ายทอดสดทางทีวี PPTV 36 เลยนะคะ กดเลข 36 จะมีการถ่ายทอดสดหน้าจอทีวีเลยนะ หรือถ้าใครไม่มีทีวีหรือไม่สะดวกดูทีวีอยู่ข้างนอก ดูผ่าน www PPTV 36 และคลิกตรงที่ดูทีวีสดหรือคำว่าไลฟ์ได้เลย คือเมื่อวานน่ะญี่ปุ่นเพิ่งประกาศรายชื่อนะ ทั้งฝ่ายหญิงและฝ่ายชาย โอ้โห เห็นฝ่ายชายนี่น่ากลัวมากๆ ส่วนฝ่ายหญิงถามว่าสาวไทยคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีไหมที่จะเจอในรายการชิงแชมป์เอเชียเนี่ย ก็หลายๆคนก็คุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะคะ เพราะว่าสาวไทยก็ไปลุยในสโมสร JT ไปลุยในสโมสรต่างๆในญี่ปุ่นเยอะน่าจะได้เจอเพื่อนเก่าค่ะ แต่ชายญี่ปุ่นเนี่ยดิโอ้ my god ทีมชาติไม่ว่าจะเป็นนิชิดะอิชิกาวะคือมาหมดเลย ดังนั้นวันนี้ขอพูดไว้ตั้งแต่ก่อนการแข่งขันเลยนะคะ ว่าอยู่อันดับโลกหรือว่า World Ranking อันดับที่ 60 ของโลก ในฝั่งชายนะ ในฝ่ายชายเนี่ย มีคะแนน 48.58 อันดับที่ 60 ของโลกนะ แต่วันนี้เราจะแข่งกับญี่ปุ่น ซึ่งเป็นอันดับ 5 ของโลก มีคะแนน 327.95 ชายไทยมีคะแนน 48 นะคะ ส่วนญี่ปุ่นมีคะแนน 327 คะแนน ดังนั้นวันนี้ อะไรก็เกิดขึ้นได้ค่ะทุกคน ใช่ว่าเราอยู่อันดับที่ 60 มาแข่งกับอันดับ 5 ของโลกอะไรมันจะเกิดขึ้นไม่ได้ไม่ใช่แบบนั้น ลูกกลมๆเราอาจจะได้สัก1เซต2เซตเอาตรงนะก็ดีใจมากแล้วก็เก่งมากแล้วสำหรับสิ่งที่เราจะเจอในวันนี้ทุกคนสิ่งที่ทีมชายของเราทัพชายไทยจะเจอในเวียนวันนี้คือหนักและหินมากๆก็อย่างที่บอกแอดเลยนำมาบอกว่าถ้าเกิดทัพชายไทยแพ้ญี่ปุ่นเนี่ยไม่เสียดายและไม่เสียใจแอดพูดอย่างนี้เลยนะคะแต่วันนี้ขอให้ได้เห็น ระบบทีมของทัพชายไทยของเราให้ทำผลงานออกมาให้เต็มที่ เอาออกมาให้สุดฝีมือเลยค่ะไม่ได้มีโอกาสมากนะทุกคนในการที่ทัพชายไทยเนี่ยจะมาแข่งกับทีมระดับโลกโดยเฉพาะญี่ปุ่นเนี่ยไม่ใช่ง่ายๆเลยวันนี้อยากให้ทุกคนดูเกมให้สนุกนะคะพูดได้เลยว่าสนุกจริงๆระหว่างไทยกับญี่ปุ่นเนี่ยสนุกมากๆเราจะได้เห็นชายไทยของเราเนี่ยมีโอกาสแข่งกับทีมระดับโลกใหญ่ๆอันดับ5ของโลกอย่างญี่ปุ่น ถ้าได้สักเซตหนึ่งนะ ก็คือปรบมือให้แล้วอะคือเก่งมากๆแล้วแต่ถ้าแพ้เลยแพ้3เซตรวดก็ไม่เป็นไร เพราะถ้าเราดูตามหลักความเป็นจริงนะตามสถิติที่อ้างอิงตาม World Ranking ตามอันดับโลกต่างๆก็ไม่เป็นไรอะทุกคนเพราะอันดับ5แข่งกับอันดับ60มันเป็นอะไรที่ มันก็เห็นเลยว่ามันก็คงยากจริงๆแหละเราเจองานหนักจริงๆย้ำนะคะดูให้สนุกวันนี้ไทยจะแข่งกับญี่ปุ่นเวลา 16:45 น.ถ่ายทอดสดทางทีวีค่ะ PPTV 36 กดหน้าจอทีวีเลข 36 ได้เลยเวลา 16:45 น.ย้ำเป็นกำลังใจให้ทัพชายไทยแข่งกับทีมอันดับ 5 ของโลกให้ทุกคนดูให้สนุกและเชื่อเลยว่าเกมวันนี้จะสนุกจริงๆรับประกัน 1,000,000%อ่ะมาย้ำนะคะแล้ววันนี้ตอนเย็นจะมีการแข่งลีกเวียดนามด้วยนะลีกเวียดนามก็สำคัญนะคะวันนี้ในช่วงเวลา 5 โมงเย็นที่จริงมันก็คาบเกี่ยวกันกับรายการของทัพชายไทยเนี่ย 5 โมงเย็นเวียดนามก็จะเจอกับเกาหลีใต้นะคะส่วนเวลา 1 ทุ่มเวียดนามจะเจอกับออสเตรเลียนะอยากให้ดูคู่เวียดนามกับออสเตรเลียเพราะว่าเราจะเจอกับออสเตรเลียในฝ่ายหญิงของเราเนี่ยทัพสาวไทยของเราจะเจอกับออสเตรเลียในการชิงแชมป์เอเชียสิ้นเดือนนี้ดังนั้นก็รอดูฟอร์มออสเตรเลียไปก่อนด้วยก็ได้นะคะเวลา 1 ทุ่มนะเวียดนามกับออสเตรเลียนะคะถ่ายทอดสดทาง YouTube บองชูเยนเวียดนามนะคะแต่เวลา 5 โมงเย็นทัพชายไทยจะเจอกับอันดับ 5 ของโลกอย่างญี่ปุ่นสนุกแน่นอนห้ามพลาดนำข่าวสารดีๆมาย้ำเตือนแฟนๆวอลเลย์บอลเพราะไม่อยากให้พลาดจริงๆโดยเฉพาะทัพชายไทยของเราไม่อยากให้พลาดดูจริงๆนะคะอ่ะทุกคนคิดว่าชายไทยของเราจะได้สักเซตหนึ่งจากญี่ปุ่นไหม จะได้กี่เซตหรือลูกกลมๆอะไรก็เกิดขึ้นได้คิดว่าอย่างไรบ้าง ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ค่ะ กด subscribe กดกระดิ่ง แล้วคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทัพนักตบลูกยางชายไทย ในการเจอศึกหนักกับญี่ปุ่นวันนี้ เวลา 16:45 น.หรือราวๆ 5 โมงเย็นถ่ายทอดสดทางทีวี PPTV กดเลข36ค่ะนำข่าวสารดีๆมาเล่าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้แอดด้วยนะ